สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็เช้าวันศุกร์นะครับเนาะ ฝนก็ตกทุกวันครับเนาะช่วงเช้าๆ ทั้งคืนก็ไม่ค่อยตกนะครับ ตกตอนเช้าไม่รู้เป็นไร ก็ขับรถขับราด้วยความระมัดระวังนะครับเนาะ หน้าฝนถนนลื่นนะครับ ก็วันนี้จะวางแนวทางลาวพัฒนา เอฟ ซี ทางช่องครับเนาะ วันพฤหัส เอ้ย วันศุกร์นะครับเนาะ วันศุกร์ ให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นนอยลาวไทยนะครับเนาะ ก็ทุกคนอยากให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น วันนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปสดนะครับ ก็คลิปพามาเที่ยวนะครับเนาะ ชมธรรมชาติสวยๆบ้านเรา ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม บรรยากาศสวยๆนะครับเนาะ ลมพัดเย็นๆตอนเช้านะครับเนาะ ริมทะเลที่จันทบุรีนะครับ หาดสวยๆลมพัดเย็นๆ ธรรมชาติบ้านเรานะครับเนาะ เจริญหูเจริญตา นานๆค่อยมองหน้ากันครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> จะได้ไม่เบื่อประมาณนี้นะครับเนาะ คนเห็นพิธีแนวทางนะครับ ถ้าชอบก็ลงทุนได้เลย ไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ ก็ชมความบันเทิง ก่อนอื่นดูผลเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ พุธที่ผ่านมาลาวพัฒนานะครับเนาะ ผลลาวพัฒนาพุธที่แล้ว เลขหกตัวก็มีเก้าหนึ่งสี่สามสองสี่ เก้าหนึ่งสี่สามสองสี่นะครับ สองตัวล่างก็สี่สาม สองตัวบนก็สองสี่นะครับ สี่สามกับสองสี่ สี่สามก็เป็นตัวเดิมนะครับเนาะ ของงวดวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเนาะ สี่สาม ก็ตัวเดิมมาออกอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ ก็ลาวไว้จะประมาณนี้ สองตัวล่างสี่สาม สองตัวบนสองสี่ สามตัวบนก็สามสองสี่นะครับ สี่สามกับสองสี่ของเราไม่มีนะครับเนาะ เสียดาย สี่สามเราไม่มี สี่สามเราเป็นแปดสามเก้าสามนะครับเนาะ ห่างไกลความเจริญเลยสี่สาม สองสี่ก็ไม่มีนะครับ สองสี่เราก็เป็นแค่แปดสี่เก้าสี่ไป ก็วันนี้ก็ลุ้นกันใหม่นะครับเนาะ จะเป็นยังไง จะจับทางได้ไหม ลาวพัฒนาห้ามเบิ้ลอย่างเดียวนะครับเนาะ ลุ้นว่าห้ามเบิ้ล บอกพี่เขาด้วยว่าพี่เขาห้ามเบิ้ลนะครับ เลขเราไม่มีเลขเบิ้ลครับเนาะช่องเรา วันนี้คัดได้แล้วนะครับเนาะวันนี้วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกกรกฎาคมปีหกเจ็ดใครสะดวกจดจดไว้นะครับใครสะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคอตำลาวนะครับเนาะที่หลายคนเรียกกันสองทุ่มครึ่งนะครับเนาะ รู้เรื่องนะครับ แต่ลาวก็มีหลายอย่างนะครับเนาะลาวโน่นลาวนี่ ฮานอยก็มีหลายอย่างโน่นที่นั่นวันนี้ก็ลืมนะครับเนาะ <coughs> มีฮานอยด้วยนะครับเนาะก็เกือบลืม มีเวลาก็ตามต่อแล้วที่ฮานอยเลยนะครับเนาะมีเวลา วันนี้ก็ลาวพัฒนาไปก่อนนะครับเด่นเก้าเด่นศูนย์นะครับวันนี้ เด่นเก้าเด่นศูนย์ จับคู่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สี่นะครับ ก็เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าห้า เก้าสี่ แปดคู่นะครับ ทวนให้อีกครั้งนะครับเนาะวันนี้บนล่างไอ้ <coughs> ลาวพัฒนานะครับ เสียงไม่ค่อยดีนะครับเนาะสองสามวันแล้ว ลาวพัฒนาเด่น ศูนย์เด่นเก้านะครับจับคู่ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าห้า เก้าสี่นะครับ <coughs> แปดคู่นี้นะครับให้เน้นไปที่ศูนย์หก ศูนย์ห้า แล้วก็เก้าห้านะครับ ศูนย์หก ศูนย์ห้า เก้าห้า ก็ มาที่ชุดสามตัวนะครับของลาวพัฒนามีให้ลุ้นสี่ชุด ก็มีเจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์ห้า แปดเก้าห้า แปดเก้าหกนะครับ สี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ เจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์ห้า แล้วก็แปดเก้าห้านะครับ ก็ครบถ้วนนะครับเนาะครบถ้วน สำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ก็ แจ้งข่าวนะครับเนาะ ในสำหรับคนที่ที่สนใจนะมานวดสมุนไพรบุญนาคานะครับ <coughs> เสียงแปลกๆ ก็สนใจในมานวดสมุนไพรบุญนาคาก็ ผมให้เบอร์ไว้นะครับเนาะจดไว้ก็ได้ครั้งเนาะอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ ศูนย์แปดสาม แปดห้าสาม เก้าหนึ่งสี่เก้า ศูนย์แปดสาม แปดห้าสาม เก้าหนึ่งสี่เก้า เป็นเบอร์ไลน์นะครับเนาะ บันทึกไว้ไลน์ที่ขึ้นก็ทักเข้ามาสอบถามได้ สมุนไพรบุญนาคา สรรพคุณแก้ปวดหลังแขนขาคอบ่าไหล่แก้นิ้วล็อกนะครับเนาะก็มีคนทักมาเลยว่ายังขายอยู่ไหมหมายถึงคนเก่านะครับเนาะ คนใหม่ก็มีทักมานะครับเนาะ อีกหลายคนเหมือนกันขายเหมือนกันนะครับขายเหมือนกัน คนละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ คนละสามร้อยเก้าสิบบาท มีทั้งแบบโอนและแบบปลายทางนะครับ สามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับเนาะ <coughs> ส่งฟรีมีทั้งแบบโอนและแบบเก็บเงินปลายทาง สมุนไพรบุญนาคานะครับใครสนใจทักเข้ามาได้เลยครับเนาะ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า สาม เก้า หนึ่ง สี่ เก้า นะครับ ทักไอ้ลงบันทึกบันทึกเบอร์ไว้นะครับเนาะไลน์นี้ก็ทักเข้ามาได้เลยอยากให้ ติดต่อทางไลน์มากกว่านะครับเนาะถ้าโทรมาบางทีไม่สะดวกรับ แต่ถ้าโทรมาก็ได้นะครับเนาะถ้าผมไม่สะดวกรับจะไล่โทรกลับเองนะครับเนาะ แต่ถ้าโทรมาบางทีมันเป็น call center นะครับเนาะบางทีก็ไม่อยากจะรับ รับก็เสียเวลานะครับเนาะ ถ้าไลน์มาก็คุยกันรู้เรื่องครับเนาะไลน์เข้ามาถามได้เลย ผมว่างเข้าไปตอบครับเนาะถ้าพอใจค่อยสั่งซื้อนะครับเนาะไม่พอใจก็ข้ามไปนะครับ แต่ถ้าสำหรับคนที่ปวดหลังแขนขาคอบ่าไหล่ ใช้อะไรก็ไม่หายนะครับเนาะลองมาหมดแล้วไม่หาย อยากให้ลองบุญนาคาดูสักครั้งก็ทักมาเลยนะครับเนาะเบอร์ผมพูดไปเมื่อกี้ เบอร์นี้ก็ เป็นเบอร์ทั่วไปเลยนะครับเนาะ อยากซื้อน้ำมันนวดสมุนไพรก็ทักมาได้เลยหรือว่าใครมีแนวทางดีๆเด็ดๆนะครับอยากอยากแบ่งปัน เอฟ ซี มีฝีมือดีๆ มีแนวทางดีๆนะครับเนาะ แจ้งมาได้เลยมันจะเป็นนอยลาวไทยนะครับส่งมาให้ เราทำเป็นแนวทางได้ ก็มีส่ง เอฟ ซี ส่งมาให้ดูเรื่อยๆนะครับเนาะก็ขอบคุณนะครับให้เป็นแนวทาง ให้ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะประมาณนี้ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ใครน้ำมันสนใจน้ำมันนวดสมุนไพรหลังๆผมไม่ค่อยขึ้นเบอร์นะครับเนาะขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่ง ก็มีลูกค้าเก่าๆทักเข้ามาซื้อนะครับเนาะ ราคาขวดละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับแจ้งราคาไปก่อน สามร้อยเก้าสิบบาทแต่ก่อนสองร้อยเก้าสิบนะครับเนาะเพิ่มราคามา ทักเข้ามาได้เลยนะครับเนาะทักเข้ามาสอบถามได้ใครจะปวดหลังแขนขาคอบ่าไหล่เนี่ยแนะนำให้ลองครับเนาะ แนะนำให้ลองเลย เห็นผลแน่นอนนะครับถ้าเกี่ยวกับกล้ามเนื้อเส้นเอ็นนะครับค่อนข้างมั่นใจมากเพราะบ่าวสลามเป็นมาแล้วนะครับแล้วก็หายปวดหลังนะครับเนาะปวดหลังสาเหตุ ตัวแรกเริ่มเดิมทีคือปวดหลังครับเอามาทาหายก็เลยอยากส่งต่อนะครับเนาะเอาก็ฝากไว้คลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ